เย็นไหนอยู่เนี่ยเนาะ
โอ้ย จัดแสบขอแล้วจักบาทเอา ขอแล้วจักบาทดิ
12 3นายหาย
เอามาจัก20
เป็นกิมครับ
ใส่เรียบร้อย
จะเรียนเลี้ยวบ่
เรียวถ่ายคลิปเดียวขออนุญาตถ่ายคลิปเดียวเด้อ เอามาโชว์ให้ดูหน่อยนะเท่าไหร่ที่เท่าไหร่นี่เท่าไหร่
50เลย
50โอ้โหสุดยอดเลยครับ ราคาไส้กรอกแล้วครับ ผมไปซื้อ10 บาทอะ อยู่
ได้เลยป่ะได้ป่ะ
นี่ราดเลยราดเลย มีน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้ม มีน้ำจิ้มมีพริกนะครับ นี่
มาเด้อพี่น้อง
กระหล่ำ ขิงก็มีนะขิงจัดเรียบร้อย
ใช่
20 บาทนะครับ ตลาดวารินนะครับตอนเย็น
ใจต้องเหงาเลย
นี่เรียงสวยเลย สุดยอดสุดยอด ว่า ตลาดวารินนะครับนี่ตลาดวาริน นี่ดูป้ายวารินนะครับนั่นนะ มาซื้อไส้กรอกอีสานนะครับ ชื่อสุระไส้กรอกอีสานนะครับ นี่พ่อค้าก็รูปหล่อครับโอ้นี่
ดูพระดูพระเจ้า
ไส้กรอกก็น่ากินนะครับนี่ เขาย่างไฟไม่แรงมันจะไปครับอันนี้ย่างสุกแล้วนะครับ โอ้สีสันน่ากินครับไส้กรอกอีสาน สุดยอดเลยครับสุดยอด นี่ เรียงสวยครับเรียงสวย นี่จัดตับไปเลยผมซื้อไปแล้ว20 บาท ย่างพ่ออะไรเป็นบ่ มันมีขวัญ สุดยอดเลยสุดยอดเลย ตลาดปลาดินครับ